นาง
โอ้ชุดที่เขาไป
ว้าย
Miss Universe ไง social movement ไง
ถึงโอกาสแล้วนะ
อุ้ยปากแดงมาก
ที่ทั้งสองคนเลย สามารถพูดทุกสิ่งที่อยู่ในใจ
หนูไม่ได้เก่งที่สุดในรายการค่ะ ตอนแรกคุณอยากเป็นนางแบบมากค่ะ อยากเป็นผู้หญิง แต่ว่าเขาก็ไม่ให้คุณเป็น
เดี๋ยวมา
แป๊บนึง
อ่ะดัง
กูไปโชว์ชุดก่อน
ขอโซบ้าง
กูบอกแล้ว
หนูยังไม่อยากกลับบ้านหนูยังมีหลายสิ่งที่หนูอยากจะทำ
กูบอกแล้ว
นานเนาะวันนี้
นานเอาเนี่ยเออ
แล้วก็หนูเห็นพี่มาเรียชุดเขาโอ้โห เซ็กซี่มาก
คือจริงๆแล้วเราออกมาทำดีลค่ะ
ทำดีล
เรารักลูกมากๆเลย ทั้งสี่คนเราก็อยากพาไป Final Walk ทั้งสี่เลย
ว้าว
ถ้าวันนี้เราไม่ตัดลูกทีม ถ้าชนะรอบหน้า เมนเทอร์คนนั้นก็จะไม่ตัดลูกทีมของเรา
ว้าว
ก็อยู่ที่ว่าใครจะรับดิว
ว้าว
แต่กฎมันคือต้องตัด
ก็ตัดทีมดาริยาเอง
ถ้าเรา make deal กับ you กวางก็ต้องเดินออกมา
เดียว
ว่าเราจะรับดีลของคนไหน
เลิศนี่แหละมารียาเลิศ
you ถามสองคน
แค่มาหลอก
แต่ถ้า you บอกว่าขอคิดก่อนว่าจะเลือกของคนไหน อันนี้ไม่ได้เรียกว่าดีล
เรายังต้องเลือกอยู่พี่แพน
งั้นไม่ควรถามว่าจะรับข้อเสนอนี้ไหม
มาหลอกไง
อยากจะเอาข้อเสนอกลับไหม
ฉลาด ฉลาด
แต่ก็งงว่าถ้าต้องกลับไปคิด
ชีเลิศ
ทำไม
ที่เสิร์ฟ
ชีมาหลอกเฉย
คนร้ายเงียบๆอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพลิกแพลงอะไรมาอีกหรือเปล่า
เราสามารถเก็บทั้งสองไหม
เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้
ทุกคนจะถูกแจ้งเหมือนกัน เมนเทอร์ทุกคนจะต้องตัดอย่างน้อยหนึ่งคน
ว้าว
คำถามจากรายการคือถ้ามาริยา make ข้อตกลงนี้ มาริยาแลกสิ่งนี้กับอะไร
ว้าว
ได้คุยกับทางรายการค่ะ ว่าเราขอเก็บสองคนไหม ทางรายการเลยบอกว่าเราก็ต้องแลกค่ะ
รายการขอแลกกับอะไรบางอย่าง ที่อยากจะให้มาริยาทำในวัน Final Walk
เอาเด็กพี่แอน
ร้องเพลงบุ๋งบุ๋ง
แต่เราจะยังไม่ได้บอกวันนี้